ครับไม่ว่าจะคอมถูกคอมแพงแอดก็ ประกอบเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับคนบริเวณนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ frame rate หลักร้อย up นะครับนี่ อืมไปไหนน้อง เฮ้ยตัวนี้โคตรได้เปรียบอ่ะ เฮ้ยชุบ เฮ้ยเฮ้ย เสียคนกระโดดกระจกลงมาจงไหนวะ สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็จะพามาประกอบคอมที่งบประมาณหมื่นกลางๆนะครับครบชุดเนี่ยราวๆสองหมื่นบวกลบคุ้มๆเลยนะครับก็สามารถเอาไปตัดต่อ stream ได้อนาคตอัปเกรดได้นะครับแล้วก็ นำมาโดยกับ CPU AMD Ryzen ห้า นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับหก core สิบสอง thread เพียงพอต่อการเอาไปเล่นเกมเพียงพอต่อการเอาไปใช้งานนะครับแต่ถ้ามีงบหน่อยก็อาจจะไปดูพวก เอ เอ็ม ห้า ผมที่เป็นรุ่นใหม่กว่านี้นะครับแต่ถ้าใครมีงบน้อยก็ดูเป็น ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะอัปเกรดเป็น ห้าหกศูนย์ ศูนย์ เนี่ยก็ adpok ก็อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่า cache ในตัว CPU เนี่ยมันเยอะกว่านะครับเพราะว่าเกมทุกวันเนี่ยถ้า cache CPU มันเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้การปั่นเฟรมเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็มี cache CPU อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เอ็ม บี นะครับรุ่นใหม่ๆของทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็จะมีสักประมาณ สามสิบ เมก สามสิบสอง เมกนะครับของ Intel ก็น่าจะมีสักประมาณ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ โอเคในส่วนของเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับเป็นตัว เริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ประกอบง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนนะครับสเปคนี้ลูกค้าก็ เลือก power supply เองนะครับตัวนี้ก็เป็น Corsair หกร้อยสิบวัตต์แปดสิบพัทบอลนะครับเราบอกเลยว่า power supply โคตรหนักนะครับแล้วก็ อัปเกรดตัว ซี พี ยู cooler นะครับก็ช่วยการระบายความร้อน ซี พี ยู เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ เอา backplate ออกมา ครับอันนี้ก็ ง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้แบบเหมือนแบบคอมตู้ปลาที่แบบจะมีชุดน้ำมี อาร์ จี บี โอ้ย ทำไมแอดร้อนจังวะ ไม่ได้เปิดแอร์นั่นโอ้ยร้อนร้อนทำไมรู้สึกมันร้อนรุ่มเนี่ยขนาดนี้ ปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค แล้วก็แกะ ซี พี ยู ออกมา นี่เพื่อแบบ ใครอาจจะเข้าใจผิดว่า adpok ประกอบแต่คอมงบ สองหมื่น up จริงๆก็ประกอบทุกงบนะครับตั้งแต่หลัก แปดเก้าพัน ก็มีนะครับประกอบจากมือหนึ่งเนาะนะครับ อ่ะออกมานะครับเขาก็จะมี ซี พี ยู แล้วก็ sink ที่เขาแถมมาให้นะครับจริงๆ sink เดิมๆก็เอาอยู่นะครับแต่ถ้าใครอยากอัปเกรด sink นะครับก็บอก adpok ได้นะครับก็จะช่วย ทำให้ ซี พี ยู เย็นขึ้น สิบ ถึง ยี่สิบ องศาเลยแล้วแต่ตัว ซี พี ยู นะครับแล้วก็ sink ไว้เนี่ยเราก็ใช้ได้อีกยาวนะครับเอาไว้อัปเกรด ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆที่เราอยากจะอัปเกรดก็ได้นะครับ ตัว ซี พี ยู ออกมานี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับเอาไว้ ติดตั้งกับ ตู้เย็นหรือว่าแปะกับตัวเครื่องคอมก็ได้นะ นี่ตัว ซี พี ยู ฮัลโหลนี่ Ryzen ห้าศูนย์ศูนย์ครับ โอเคติดตั้งเลย ปึ๊บ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟึบ อ่ะต่อมาครับผมเป็นแรมนะครับก็จะเป็นแรม Hesimi Armor DDR4 สามสิบสองกิกนะครับตัวนี้ก็ เป็นสีเทานะครับสวยงาม แกะ ปุ๊บ นี่มาแล้วนะครับ สีดำๆเทาๆดุแบบนี้เลย ปุ๊บ อ่ะ คราวนี้ ปุ๊บ โอเคล็อกเรียบร้อย เอ็ม ทู นะครับเขาก็จะมีน็อต น็อตออกมาก่อน ก็จะมีน็อต เอ็ม ทู ปึ๊บ มันเล็กๆแบบนี้จริงๆน่าจะ ใส่มาให้แล้วเนาะเฮ้ยทำไมน็อตมันมีหลายตัวจังวะ ฮะ เอ็ม ทู มันก็มีแค่หนึ่งสล็อตนะแต่ น็อตที่เขาเอามามาให้ดูดิ มีสามตัว feel แบบเผื่อสำรองไว้หรือเปล่ากันหายอะไรอย่างงี้ เอาแก้วกัน ฟึบ เออแต่น็อตมันก็น่าหายจริงๆนะมันแบบอันเล็กมากเลย ดูดิมีมาให้ตั้งสามอัน ใช้แค่อันเดียวก็พอเนาะ เอ็ม ทู นะครับเป็น เอ็ม ทู หนึ่งพัน กิกนะครับพอดี ของยังไม่มาเนาะแอดป๊อกก็เลยไม่ได้เอามาโชว์นะเดี๋ยวจะใส่ เอ็ม ทู เป็นตัวรีวิวไว้ก่อนแล้วกัน โอเคใส่ เอ็ม ทู เข้าไปฟับ เอา แล้วน็อตไปวางไว้ไหนวะเมื่อกี้โอ้อย่างนี้เจอแล้ว อ่ะเมื่อกี้ไปหาไขควงมานะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามา เช็คตัวซิงก์กันนะตัวนี้ ว่าต้องใช้ฐาน เอ เอ็ม ดี ไหมหรือว่าต้องเอาฐาน เอ เอ็ม ดี ออก ตัวนี้ เขาก็ใช้ได้ตั้งแต่ AM4 เอ เอ็ม ห้า เลยนะครับ ซี พี ยู ตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้เนาะของ Intel ล่ะ Intel ก็ตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้นะครับ ก็จะมีฐาน วางไว้นี่ก่อนปึ๊บ นี่ DeepCool อ่ะเดี๋ยวเจอคู่มือแล้ว ดูคู่มือก่อน Information Support จริงๆไม่ต้องแถบก็ได้นะ Information Support นี่ หา เอ เอ็ม ดี ก่อนอยู่ไหนวะ Intel Intel อ่ะโอเค เอ็ม โฟร์ นะครับ อ่ะต้องถอดฐานตรงนี้ออกเนาะ แล้วก็ใส่อันนี้สวมเข้าไป แล้วก็เอาฐานสี่เหลี่ยมนี้ ใส่เข้าไปอีกรอบแล้วก็เอาซิงค์มาใส่ ครับโอเคต้องถอดออก นี่ก็เป็น เป็นตัวซิงค์นะครับฟึบเขาก็จะแปะซิลิโคนตรงฐานมาให้แล้วนะครับผม ฮีทไปสี่เส้นครับนี่ พัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหนึ่งตัวไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ มีโลโก้ DeepCool อยู่ตรงนี้ โอเคในหน้าตา อ่ะเดี๋ยวเอา ฐาน ตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใช้ของตัวซิงค์ DeepCool ออกง่ายๆ เรียบร้อย นี่นี่ก็เก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ โอเคแล้วก็วางไว้แบบนี้ ชุบ ชุบ แล้วเราก็ฐานมานะครับ วาง น็อตมาใส่ ก็ ใส่ง่ายอยู่นะ โอเค ตึงๆมือก็พอ ฟึบ เราจะใส่ซิงค์ไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาครับเราก็ จะมาใส่ซิงค์เลย นี่เขาก็จะมี น็อตอยู่ตรงนี้นะ โอเค ต้องเอาพัดลมมาก่อน ไม่งั้นมันบังรูน็อตขันไม่ได้ อ่ะ แต่ก็ขันเป็นแนวทะแยงนะครับ กดกดลงหน่อย โอเคพอลงทั้งสองฝั่งแล้วเราก็ ขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ ฝั่งนี้ โอเคทีนี้เราก็ เอาพัดลมมาใส่ มันเป็นตะขอเกี่ยวนะครับ อ่ะโอเค เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา เรียบร้อยนะครับทีนี้ เราก็เอาสายมา เสียบที่ ซี พี ยู fan นี่ครับตรงนี้จะเขียนว่า ซี พี ยู fan นะครับแล้วก็เสียบ ฟึบ เอาสายไว้ข้างใต้ซิงค์ นี่เท่านี้เราก็ ติดตั้งตัว ซี พี ยู ซิงค์ SSD RAM เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเมนบอร์ด ไปใส่ไว้ข้างในตัวเคสแล้วก็เอา power supply ไปใส่ไว้ ไว้ข้างในตัวเคสนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว power supply กันนะครับนี่ ตัวนี้ก็ เป็น Corsair ซี เอ็กซ์ หกห้าศูนย์นะครับแปดสิบพัทบอนนะครับประกันยาวห้าปีครับ แล้วหนักนะผมวัสดุค่อนข้างดีครับผมก็มีระบบป้องกันไฟต่างๆครบนะครับนี่ ใช้งานได้ยาวๆนะครับใส่พวกห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ที ไอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ การ์ดจอค่ายแดงก็ใส่ได้ผมก็เทียบเท่ากับตัว ไข่เขียวที่แอดป๊อกบอกไปนะครับสายนะครับก็จะเป็นสาย หนาๆกลมๆแบบนี้นะครับอาจจะเก็บสาย ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าสายมันค่อนข้างหนาเลย นี่ นี่ก็ตัว supply ครับสายก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวขอเอาไปไว้ข้างในตัวเคสก่อน โอเคป๊อกก็ได้เตรียมสายต่างๆเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เอาการ์ดจอมาเลยผมตัวนี้ก็เป็นห้าเอ้ยสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับตัวนี้ก็แนะนำเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนะครับมี ดี แอล เอส เอส นะครับเปิด ที่ ทำให้ frame rate มันสูงขึ้นนะครับเอาแล้ว กรรไกรหายไปไหนวะเนี่ย เออไม่ใช่คัตเตอร์นี่ครับ สามศูนย์ห้าศูนย์นะครับในงบประมาณจะอยู่สักประมาณ หกพัน ต้นๆเนาะ ก็ เป็นตัวถูกคุ้มเลยครับ ก็ frame rate ได้หลักร้อยเนาะเดี๋ยวนี้ การ์ดจอค่อนข้างแรงนะครับ แกะไงวะเนี่ย มันทำไมไม่ออก นี่การ์ดจอก็จะ size mini แบบนี้นะครับ มีสองพัดลมนะครับนี่ นี่นะครับ ฟินระบายความร้อนแบบนี้พัดลมนี่ครับ ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลย โอเคแล้วก็ขยับอันนี้ เรียบร้อยเนาะกดสลักปั๊บ นี่ครับก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะ โอเคเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะขอถอดออกก่อน ฟึบ นี่เห็นไหมครับไม่ว่าจะคอมถูกคอมแพงแอดก็ประกอบเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับเอาละเดี๋ยวขอตัวไปลงเกมให้ลูกค้าก่อนนะครับเราก็จะ ดูผล test กันใครที่สนใจสั่งคอมนะครับทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้ผมประกอบลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางครับ อ่ะแล้วก็มาทดสอบเกมยอดนิยมกันเลยนะครับกับ ไฟว์ เอ็ม คนในประเทศก็แปดร้อยคนนะครับ setting อันนี้ก็ปรับเน้น frame rate เลยนะกราฟิกครับผม Full เอช ดี แล้วก็ normal นะครับปรับต่ำนั่นเองแล้วก็ปิดเงา นี่อ่ะไปวิ่งเล่นกัน นะครับ frame rate ที่ทำได้ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมเลยนะครับคนบริเวณนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ frame rate หลักร้อย up นะครับนี่ การ์ดจอก็ run ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ก็ run ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณหกสิบองศานะครับนี่ก็ถือว่า เย็นๆครับผมห้องนี้เป็นห้องพัดลมนะครับไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็ปิดฝาข้างเคสไว้ด้วยนะครับ ไง นะครับ เล่นลื่นหายห่วงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเงากันดูบ้างนะครับลองเปิดเงาดู ปึ๊บ เอาความสวยงามสักหน่อยนึงนะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม ก็ยังถือว่ายังสูงอยู่นะ ก็เล่นได้สบายหายห่วงเลยนะครับ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปในตัวบ้าน frame rate หลักร้อย up ครับผมสบายๆเลยเล่นลื่นๆแรมเครื่องก็กินไปประมาณ สิบห้าถึงสิบหกกิกนะครับ โอเคเป็นไงชอบกันไหมครับเนาะก็เล่นได้สบายครับผมใครจะไปเล่น FiveM สามารถ stream ได้นะครับเอาการ์ดจอในการยิง stream เนาะโอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไป เอาล่ะแล้วก็มาเล่นกับเกม Delta Force กันเลยนะครับนี่ frame rate หลักร้อยเฟรมเลยนะครับลื่นๆเดี๋ยววิ่งไปก่อน การ์ดจอก็ run เต็มที่นะครับ Setting adpok ปรับเป็น Medium นะครับได้ประมาณ Medium High เนาะ นี่เป็นไง ภาพสวยๆเลย เอ๊ะ มันดูวับบับแปลกๆอะไรวะเนี่ย โอ้เลเซอร์ เฮ้ยเราถังก็ถัง ping น่าจะไม่ดีนะครับมันบับบับนะ แต่ให้ดู frame rate ก็แล้วกันนะทุกคน โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยหือแรงจัด อยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ๊ยโอ๊ย จากไหนวะ โอ้โหหัวแตก ลากหัวคมคม ตัวนู้นตัวนู้น เอ้า ตายเฉยว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโห โดนตุ๋ยหลังแบบ เนียนๆเลยอ่ะ เฮ้ยไปแก้แค้นมาก่อนมันอยู่ไหนวะ นั่นนั่นมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอปืนใหญ่เจอปืนใหญ่ เอาเลยเพื่อน ขึ้นปืนใหญ่ อ่าดู setting นะครับ กราฟิกปรับ medium นี่ เดี๋ยวเอ balance นะครับ ซี พี ยู ใช้งาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอ้ยข้างล่างเพียบเลย โอ้ไม่รู้จะยิงใครดีวะ เยอะเกินอะ ชุบเหรอชุบเหรอ ชุบอีกก็ตายอีก เข้ามาเพื่อน อืม หยอดทีละเม็ดหยอดทีละเม็ด โอ้ยหัวแตกหัวแตก อืมไปไหนน้อง เฮ้ยตัวนี้โคตรได้เปรียบอ่ะ โอ้ยใครได้เจ็ดคนแล้ว เอ้าแล้วใครกระโดดไป ใครเป็นเพื่อนเรา cover ให้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ เล่นได้ลื่นๆอ่ะโอ้เดี๋ยวโอ้โห เพลินนะบอกเลย อืม วิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆ ตายไหมตายไหม โอ้โห ยิงแบบต่อเนื่อง อะไรวะน่ะ โอ๊ยเรียบร้อย เราต้องมาเราก็มาต่อกับ พับจี นะครับนี่ ก็เห็นกันแล้วเนาะก็ frame rate หลักร้อยแทบจะทุกเกมเลย ฟึบมี ง่ายเป็นง่าย ตั้งค่าก็ very low นะครับ อ่ะลงตรงพื้นก่อน ฟึบ มูฟมูฟมูฟมอบมอบ setting ก็ผม Full เอช ดี Very Low to Ultra Very Advanced Ultra นะครับ ค่ามาตรฐาน ทำไมรู้สึกว่าตึกมันสั่นๆวะ ซี พี ยู ครับผมใช้งานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิก็เฉลี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาเนาะ ห้องพัดลมไม่ติดแอร์ เก็บช้าจังวันไม่ทันใจ เก็บยังเอาเก็บแล้ว เข้ามาในบ้านครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม แค่นี้แหละแค่นี้ก็ เตรียมพร้อมบวก การ์ดจอก็รัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ frame rate หลักร้อยครับผมลื่นๆนะครับเห็นไหม ลื่นไหลเลยแทบจะไม่สะดุดเลยนะครับ clock speed ซี พี ยู วิ่งที่ สี่จุดสอง นะครับ ไหนใครหน้าไหนก็ออกมา พร้อมบวกพร้อมบวก เดี๋ยวออกไปที่ถนนกันบ้าง ฟิว ฟิวถ้าวาโล frame rate ก็น่าจะสัก สองร้อย up นะครับเล่นได้สบาย อนาคตไปต่อได้ครับผมอัปเกรด ซี พี ยู อัปเกรดการ์ดจอนะครับ แรมนี่ก็ใช้ยาวๆ สามสิบสองกิกเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเล่นสักหน่อยแล้วสักสองสักสองนาที เฮ้ยชุบ เฮ้ยเฮ้ย เสียคนกระโดดกระจกลงมาจงไหนวะ ฝั่งไหนฝั่งไหน ชะเอ ชุบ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  ชะเออยู่ไหนหนอ อ่ะ โอเคครับผมผมปากหอมคอใครสนใจก็ทักมาได้เลย